สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายมูฮัมหมัดชาฮาบุดดินประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศกรุงธากา ในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวบังคลาเทศมีความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรือง ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศมีความสัมพันธ์ฉันมิตรมายาวนานตลอดห้าทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นและการช่วยเหลือเกื้อกูลกันมิตรไมตรีและความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและระดับภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาที่ยั่งยืนจะทวีเพิ่มพูนและเจริญงอกงามยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมงานครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่งร่วมงานวันครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ส่งจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า จากนั้นทรงบาทพระสงฆ์สิบรูปร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันณบริเวณเสาธงหน้าหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมีพระราชปฏิสันถานกับผู้ที่มาตักบาตรอย่างทั่วถึง แล้วทรงพระดำเนินไปหน้ามุขหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกสภามหาวิทยาลัยผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้มีพระราชดำรัสขอบใจที่มาร่วมถวายพระพรในวันนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดี
ถึง จะอายุเยอะก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ ก้าวหน้า ไป เรื่อยๆแล้วก็จะมีความสุขมีความภูมิใจ ในตัวเองที่ได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่น และตัวตนเองแล้วก็ให้ก็ยัง ทำได้แล้วก็มีอะไรเราถือว่าเราก็เป็นเพื่อนกันก็ต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ เกาะติดกันไปแบบนี้เท่าที่ จะทำได้
ที่โถงกระจกหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้แทนประชาคมจุฬาภาคส่วนต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ จากนั้นทรงพระดำเนินไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทอดพระเนตรการแสดงวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ประกอบด้วยการบรรเลงบทเพลงโหมโรงมหาจุฬาลงกรณ์โดยวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์การขับร้องร่วมกับการจับระบำเพลงสารถีสามชั้นและระบำอู่ทองโดยวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งบรรเลงซอด้วงร่วมกับวงสายใหญ่จามจุรีวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและวงดนตรีเวียดนามร่วมกับการแสดงประกอบโดยภาควิชานาฏยศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการขับร้องและบรรเลงดนตรีเรื่องเวียดนามเย็นใจ บทพระราชนิพนธ์และการแสดงพระราชทานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายหลังการแสดงเสร็จสิ้นได้ทอดพระเนตรงานศิลปะหัตถกรรมเวียดนามซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานสิ่งของส่วนพระองค์ที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมาจัดแสดงอาทิเครื่องดนตรีเวียดนามประเภทต่างๆเช่นกลองมโหระทึกจำลองและพิณเวียดนามพระมาลาพื้นเมืองเวียดนามหรือหนอนหลาจานไม้งานแลกเกอร์และแจกัน เวลา สิบสามนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปหอแสดงดนตรีอาคารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพและกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้มีพระราชดำรัสกับผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทความโดยสรุปว่าปีนี้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงาน ยี่สิบ กว่าจังหวัดในช่วง สาม เดือนเพื่อช่วยเหลือให้ราษฎรอยู่ดีกินดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารขาดแคลนโปรตีนจึงทรงส่งเสริมให้รับประทานปลาและเลี้ยงปลาเพื่อเป็นรายได้เสริมรวมทั้งพยายามหาแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคด้วยซึ่งข้าราชการในพื้นที่ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอต่างมีส่วนสำคัญในการดำเนินการดังกล่าวจึงขอให้ภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ด้อยโอกาสให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารบรมนาถศรีนครินทร์คณะทันตแพทยศาสตร์เป็นอาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางทันตแพทยศาสตร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามอาคารอาคารสูง สิบเก้า ชั้น สร้างขึ้นเพื่อให้บริการผู้ป่วยทันตกรรมระดับตติยภูมิมีศูนย์เชี่ยวชาญการรักษาโรคทางทันตกรรมด้านต่างๆและใช้จัดการเรียนการสอนทั้งทางปฏิบัติการและคลินิกของนิสิตระดับปริญญาบัณฑิตและบัณฑิตศึกษาแบบครบวงจรรองรับการขยายการผลิตบัณฑิตและการขยายหลักสูตรให้มีความต่อเนื่องเพื่อความเป็นเลิศทางทันตแพทยศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับความเป็นเลิศด้านวิชาการจาก คิว เอส World University Ranking by Subject เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอันดับ สิบสาม ในเอเชียและอันดับ เจ็ดสิบ ของโลก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนายทองร่วงเอมโอดศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายทองร่วงเอมโอดณเมรุวัดใหญ่สุวรรณารามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นายทองร่วงเอมโอดเกิดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นบุตรของนายยศและนางสำลีเอมโอดหลังเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนวัดตโนดรายพรหมสวัสดิ์สาธรบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบางใหญ่อำเภอบางคนทีสอบไล่ได้นักธรรมตรีและเรียนรู้งานช่างจากพระอาจารย์เชื้อ จากนั้นย้ายไปจำพรรษาที่วัดอัมพวันเจติยารามสอบไล่ได้นักธรรมเอกและมีโอกาสฝึกเขียนป้ายลายไทยภาพสี